ข่าวดีกลุ่มนี้โชคดีรับเงินเยียวยารวดเดียว หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาแจ้งข่าวดีนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะ ว่าในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ นี้นะคะ รัฐบาลก็เตรียมโอนเงินให้อีกนะคะ ให้กับกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะได้จะเป็นกลุ่มใดบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนรับชมนะคะ ก็อยากขอกำลังใจนะคะโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มแรกนะคะที่จะได้ในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มมสามสามนะคะ ก็จะได้รับนะคะ สิบสาม จังหวัดนะคะ คนละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ และอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่จะได้รับในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มตกหล่นเลยก็ว่าได้นะคะ ใน สิบสาม จังหวัดนะคะ ที่สมัครแล้วก็จ่ายเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะคะ แล้วก็ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยาเลยแม้แต่รอบเดียวนะคะ ใครอยู่ในสถานะนี้แล้วก็จ่ายเงิน ในวันที่ สี่ แล้วก็ ยี่สิบสี่ สิงหาคมแล้วยังไม่ได้รับเงินกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ก็เตรียมรับเงินกันได้เลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ นี้นะคะ รวดเดียวเลยนะคะ คนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รัฐนะคะจะโอนให้นะคะในรอบตกหล่นนะคะ ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ ก็โดนดึงสิทธิ์กลับเป็นสีแดงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ณ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสี่ นะคะ สถานะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ บางคนก็ได้เขียวแล้วนะคะ ตรวจสอบสถานะขึ้นว่าสถานะอะไรบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อไป และสำหรับท่านใดนะคะ ที่เช็คสิทธิ์แล้วตรวจสอบสถานะแล้ว แต่ว่ายังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ให้เช็คสิทธิ์เรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ นะคะ หากว่าท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ให้รีบดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ไปยื่นมาแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะยืนยันจากรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะ ว่าใครที่โดนดึงสิทธิ์กลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นจ่ายที่บิ๊กซีหรือว่าจ่ายที่ตู้บุญเติมนะคะ โดนดึงสิทธิ์กลับเป็นสีแดงนั้นนะคะ ทางประกันสังคมยืนยันนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้ที่พึงจะมีสิทธิ์ได้รับนะคะ ก็คือจะได้รับแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดนะคะ ยังไงก็สถานะก็จะกลับมาเป็นสีเขียวได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ได้รับสิทธิ์กันได้เงินเยียวยากันทั่วหน้าเลยนะคะ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ และใน สิบหก จังหวัดนั้นก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ให้รีบดำเนินการได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์หรือว่าผูก ช้ากว่าวันโอนเงินนะคะ ก็จะทำการโอนให้นะคะ ในรอบเก็บตกทุกวันพฤหัสบดี โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ